สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News Channel นะคะ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อเรื่องน่าสนใจมาก ๆ ในแวดวงการเงินกับคริปโตมาคุยกันค่ะ เป็นเหตุการณ์สด ๆ ร้อน ๆ เลยช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เอง มี สอง เรื่องใหญ่ ๆ ที่แบบต้องจับตากันเลยนะคะ เรื่องแรกนี่เป็นเรื่องวุ่น ๆ เกี่ยวกับ Jerome Powell ประธานเฟดอะค่ะ ที่มีข่าวลือเรื่องจดหมายลาออกปลอมออกมา กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเคลื่อนไหวที่เอิ่มหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงของกลตสหรัฐที่เกี่ยวกับกองทุน อี ที เอฟ คริปโตของ Bitwise เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงแล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ
ครับผม คือต้องบอกว่าเหตุการณ์พวกนี้เอ่อมันไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดานะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความความไม่แน่นอน ความซับซ้อนเหมือนกัน ทั้งในระบบการเงินเอง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเอ่อแนวทางการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล ที่แบบยังหาจุดลงตัวไม่ได้เลยครับ
ค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลย เรื่องคุณ Powell เนี่ยค่ะ คือมีข่าวว่าเมื่อคืนตามเวลาบ้านเราเขาไปพูดในงานประชุมใช่ไหมคะ แต่เนื้อหาก็เอ่อทั่ว ๆ ไปเกี่ยวกับระบบธนาคารไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรเรื่องนโยบายการเงินเลย
ครับผมก็เป็นไปตามคาด
แต่ว่าพอหลังจากนั้นไม่นานเอ่อกลับมีข่าวลือออกมาหนาหูเลยนะคะว่าเขายื่นใบลาออก
ใช่ครับ คือประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือช่วงเวลาครับ มันเป็นช่วงก่อนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี พอดี ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เฟดเขาจะมีช่วงงดแสดงความเห็นชี้นำนโยบายอยู่แล้ว หรือที่เรียกว่า blackout period นะครับ การที่มันมีข่าวลือแบบนี้ออกมาในช่วงที่แบบเหมือนเป็นสุญญากาศพอดี มันก็เลยส่งผลกระทบได้ง่าย
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วที่น่าทึ่งอีกอย่างก็คือ การจับผิดข่าวปลอมอันเนี้ยมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ
จับผิดได้ยังไงคะ มีจุดสังเกตตรงไหนเอ่ย
ครับ คือมีคนไปเอ่อไปสังเกตเห็นรายละเอียดบนภาพจดหมายลาออกที่เขาแชร์แชร์กันนะครับ โดยเฉพาะตรงตราประทับของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับ ข้อความมันผิดเพี้ยนไปเลย คือกลายเป็นตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้มั่วๆ O D O of Gary แปด E B Imperial Ball Reserve Sit อะไรแบบนี้ครับ แทนที่จะเป็นข้อความทางการปกติ Board of Governors Federal Reserve System
อ๋อเหรอคะ
ครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยมันชี้ไปได้เลยว่าน่าจะเกิดจากการใช้ เอ ไอ สร้างภาพขึ้นมา
อืม
ก็แสดงว่าข่าวปลอมเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาอย่างเร่งรีบเลย อาจจะเอ่อพยายามฉวยโอกาสสร้างความปั่นป่วนในตลาด ในช่วงที่ไม่มีข่าวสารชี้นำนโยบายจริง ๆ จังๆ ออกมาพอดีครับ
โห แสดงว่าเป็นการสร้างข่าวที่เร็วแล้วก็เกือบจะเนียนเลยนะคะเนี่ย น่ากลัวเหมือนกัน ทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย กรณีของ Bitwise ที่มีข่าวเกี่ยวกับการอนุมัติ อี ที เอฟ
ครับ Bitwise นี่เขามีความพยายามมาสักพักแล้วนะครับ ที่จะเปลี่ยนกองทุน Crypto Index Fund เดิมของเขา ซึ่งกองทุนเดิมเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนสถาบันที่เข้าถึงได้
ค่ะ เขาเนี่ยจะเปรียบให้เป็น Spot อี ที เอฟ เพื่อให้นักลงทุนรายย่อยทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนได้ง่ายขึ้น แล้วกองทุนนี้เอ่อมันไม่ใช่แค่ Bitcoin นะคะ มีเหรียญหลักๆ หลายตัวเลย ทั้ง อี ที เอช เอ็กซ์ อาร์ พี Solana เอ ดี เอ อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ รวมหลายเหรียญเลย
ใช่ครับ พอเป็น Spot อี ที เอฟ มันก็จะเปิดกว้างมากขึ้นเยอะเลย
ครับ แล้วตอนแรกก็เหมือนจะมีข่าวดีออกมาจากบางแหล่งข่าว อย่าง Watchers Guru นี่ก็รายงานว่ากลตสหรัฐอนุมัติแล้ว ตอนนั้นตลาดคริปโตก็ดูคึกคักขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แต่แล้วก็เออเหมือนหนังคนละม้วนอย่างที่ว่าเลยครับ เพราะว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากข่าวอนุมัติมันแพร่ออกไปเนี่ย ก็มีคำสั่งอย่างเป็นทางการออกมาเลย จากผู้ช่วยเลขาธิการกลตเองเลยนะครับ เป็นรหัสคำสั่ง สี่ สาม หนึ่ง อี สั่งให้ระงับการอนุมัตินั้นไว้ก่อนชั่วคราว
อ้าวระงับเลยคะ
ครับ เพื่อให้คณะกรรมการกลตเนี่ยได้ทบทวนกระบวนการกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าเป็นการกลับลำที่เอ่อเร็วมากๆเลยค่ะ
โห การกลับลำแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับท่าทีของกลตต่อคริปโตได้บ้างคะเนี่ย เออ มันก็สะท้อนความไม่แน่นอนที่ยังสูงอยู่มากๆเลยนะครับ ในเรื่องกฎระเบียบ แล้วก็อาจจะชี้ให้เห็นด้วยว่า ความเห็นภายในกลตเองเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ไม่ได้ลงรอยกันสักทีเดียว โดยเฉพาะกับกองทุน อี ที เอฟ ที่มันซับซ้อนขึ้น คือรวมสินทรัพย์ดิจิทัลหลายตัวแบบนี้ครับ
อืม
มันทำให้เห็นภาพเลยว่า แม้จะดูเหมือนมีสัญญาณไฟเขียวออกมาแล้วเนี่ยเอ่อมันก็ยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจริง ๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความท้าทายของอุตสาหกรรมนี้เลยครับ
ค่ะ ดูวุ่นวายจริง ๆ นะคะ แล้วท่ามกลางสองเรื่องวุ่นๆนี้ เหมือนนักลงทุนก็เริ่มหันไปมองปัจจัยอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีข้อมูลจากแหล่งข่าวเหมือนกันครับ ที่ชี้ว่าตลาดก็เริ่มหันไปให้น้ำหนักกับเรื่องอื่น ๆ ประกอบด้วย อย่างเช่นประเด็นนโยบายภาษีของทรัมป์ที่อาจจะกลับมา หรือว่าการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่กำลังจะมาถึงจริง ๆ นะครับ หรือแม้แต่ผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ในสหรัฐเอง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันก็อาจจะมีผลต่อ sentiment หรือว่าบรรยากาศของตลาดโดยรวมได้เหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่เรื่องคริปโตเพียว
ได้ไหมคะว่าเราได้อะไรจากสองเรื่องนี้บ้าง
ครับผม ถ้าสรุปสั้นๆ นะครับ จาก สอง เหตุการณ์นี้เนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนขึ้นอย่างน้อย สอง อย่างเลย อย่างแรกคือเราเห็นว่าข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอมเนี่ยมันสร้างและแพร่กระจายได้ง่ายและเร็วมากๆ ในยุคดิจิทัล แล้วก็ส่งผลกระทบสูงด้วย แม้แต่กับบุคคลสำคัญอย่างประธานเฟด อย่างที่ สอง ก็คือความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบครับ ที่ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่มากๆสำหรับวงการคริปโต อย่างที่เราเห็นในกรณีของ Bitwise เลย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าให้มองไปข้างหน้าล่ะคะ มีอะไรที่น่าชวนคิดต่อจากเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ครับ สิ่งที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยก็คือว่าเอ่อเมื่อการสร้างข่าวปลอมที่มันดูน่าเชื่อถือมาก ๆ เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ใช่ไหมครับ อย่างกรณี Powell เนี่ย ประกอบกับกรอบกติกาหรือกฎระเบียบที่มันยังมีความผันผวนสูง แล้วก็อาจจะยังตามไม่ทันเทคโนโลยีอย่างกรณี Bitwise ปัจจัย สอง อย่างนี้รวมกันเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน แล้วก็เสถียรภาพของตลาดในระยะยาวอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นคำถามสำคัญเลยครับ ที่ทั้งฝั่งผู้กำกับดูแลเอง แล้วก็นักลงทุนทุกคนเนี่ยต้องพิจารณาอย่างจริงจังเลยครับ ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้
ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่ติดตาม Crypto News Channel กันค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญ แล้วก็บทวิเคราะห์ดีๆ ในโลกคริปโตค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ